สวัสดีครับผมกับแอดมินแทนนะครับผมกับหวยฮานอยวันนี้นะครับ วันพฤหัสที่ 7 กรกฎาคมนะเมื่อวานเป็นไงเมื่อวานก็เกือบ 3 ตัวแตกไป นะเกือบ 3 ตัวแตกไปนะครับ เด่นวันนี้นะครับ 3 แถว ตอนแรกครับปกติครับ 65 มากับ 7913 นะครับ แถว 2 ครับ พิเศษครับ 62 มากับ 5137 แถว 3 VIP 92 มากับ 7160 3 แถวรวมกันดึงเด่นไปที่วันนี้นะครับ เด่นหวยฮานอยรวมจัดไปที่ 52 ครับ มากับ 06 นะครับ 17 เนาะ5มา 52 ครับ 50 51 56 57 นะครับ 2 มาก็ 20 ครับ 26 21 27 นะครับผม หลักร้อยวันนี้แอดแทนดึง 3 ครับ 352 ครับ 350 351 356 357 ครับผม 320 ครับ 326 นะครับผม 321 แล้วก็ 327 นะครับ เน้นไปที่นี้เหรอครับ ที่มันชนนะ 1 กับ 7 เนาะ 4 ชุด นะ 51 นะครับ 57 แล้วก็ 21 27 ครับ 351 นะครับ 357 321 327 ครับ สำหรับแนวทางนะครับหวยฮานอยเนาะก็ติดตามกันได้ทุกวันนะครับผมและแทนลงให้ทุกวันอยู่แล้วหวยฮานอยนะครับ ที่ช่องนี้นะครับแทนเทเทิงหรือว่าแทนรวมหวย Channel นะครับ แทนซักซีสแทนนิคิคือแทนคนเดียวกันนั่นเองนะ จะพูดทำไมใช่ไหม เอาเป็นว่าขอให้โชคดีครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยวันพฤหัสที่ 7 กรกฎาคมครับ